สวัสดีจ้า มาจ้า มากินกับสาวบ้านป่าค่ะ วันนี้ สัญญามีน้ำพริกนะคะ พี่น้องขา น้ำพริกไอ้อะไรนะ มะเขือพวงค่ะ พี่น้องขา ผักเยอะแยะเลยพี่น้อง กระเจี๊ยบ แล้วก็บวบ บวบลวก แล้วก็ผักรำพึง ผักอีวึงค่ะ พี่น้องขา และมีส้มผักนะคะ ส้มผักไอ้ถั่วงอก แล้วก็ต้นหอมนะคะ พี่น้องขา แล้วก็ซดน้ำใส่ผงนัว แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ ออกเปรี้ยวอร่อย อันนี้ก็คือแกงกะทิ แกงกะทิใส่เลือดใส่ไก่นะคะ แกงกะทิไก่ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่ฟักค่ะ พี่น้องขา รวมค่ะ มาค่ะ นี่จ้ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ข้าวสวยนี่ ข้าวสวยร้อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่คือเป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่ปีนี้ นี่ มันจะออกเหนียวๆ อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไม่ นมยังไม่แห้งค่ะ ยังมีนมอยู่ น้ำนมนะ น้ำนมข้าวค่ะ เอามาค่ะ มาค่ะ นี่ บวบ บวบต้ม น้ำพริกก่อนค่ะ แซ่บ ลมแรงมากค่ะ ลมหนาวนะคะ ต้มผัก กินน้ำพริก ผักรำพึง อันนี้ โรค ยอดบวบ ได้สองสามยอดค่ะ นี่ และอันนี้ ลูกผักปังนะคะพี่น้องค่ะ ลูกผักปัง ลูกผักปัง ปังแดง หน้าบ้าน มันนะลูกผักปัง อ่อนๆ ลูกอ่อนๆ นะ แกงกะทิ อร่อย คนที่ซดน้ำนะ ออกเปรี้ยวนัวๆ อร่อย หิวข้าว เมื่อเช้ากินข้าวต้ม <coughs> หิวอย่างแรงเลยอะ บวบ หวาน ต้นหอม อร่อยพี่น้องชอบ